นโยบายสาธารณะ แนวคิดเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะ ในการศึกษานโยบายสาธารณะ นอกจากจะทราบถึงความหมาย ความสำคัญ ประเภท ระดับของนโยบายสาธารณะแล้ว การทราบว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องในนโยบายสาธารณะ โดยเฉพาะการกำหนดนโยบาย จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะทำให้ทราบว่านโยบายนั้นๆ กำหนดโดยใคร ตัวแสดงในนโยบายสาธารณะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ผู้มีส่วนร่วมในนโยบายสาธารณะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ ตัวแสดงที่เป็นทางการ และตัวแสดงที่ไม่เป็นทางการ ตัวแสดงที่เป็นทางการ ได้แก่ ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร และฝ่ายตุลาการ รวมทั้งระบบราชการ ในกรณีระบบราชการ ซึ่งเป็นที่ทราบโดยทั่วไปว่า จะทำหน้าที่นำนโยบายไปปฏิบัติให้บรรลุผลสำเร็จ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ระบบราชการยังมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย เช่น การเสนอร่างกฎหมาย หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยังมีหน้าที่ในการตรากฎหมาย ซึ่งมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป เช่น ข้อบัญญัติ หรือเทศบัญญัติ กลุ่มที่สอง ตัวแสดงที่ไม่เป็นทางการ เช่น กลุ่มผลประโยชน์ พรรคการเมือง สื่อมวลชน องค์การระหว่างประเทศ อาสาสมัคร หรือที่ปรึกษา ตัวอย่างเช่น กลุ่มผลประโยชน์ กลุ่มผลประโยชน์จะทำหน้าที่เรียกร้องต่อรองกับผู้มีอำนาจในการกำหนดนโยบาย ตัวอย่างเช่น สหภาพแรงงาน สมาพันธ์ชาวนาชาวไร่ สมาคมธนาคาร พรรคการเมือง พรรคการเมืองจะทำหน้าที่ในการเรียกร้องและรวบรวมกลั่นกรองผลประโยชน์ เพื่อเสนอต่อรัฐบาลในการกำหนดทางเลือกนโยบาย เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาของสังคม สื่อมวลชน สื่อมวลชนจะทำหน้าที่รายงานปัญหา วิเคราะห์ปัญหา กำหนดประเด็นปัญหา เพื่อนำไปสู่การพิจารณา นำไปเป็นนโยบายต่อไป นอกจากตัวแสดงที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังพบตัวแสดงที่ไม่เป็นทางการอีกจำนวนมาก เช่น ที่ปรึกษาทางด้านการเมือง สถาบันวิจัย องค์กรพัฒนาเอกชน อาสาสมัคร รัฐบาลต่างประเทศ องค์การระหว่างประเทศ รวมทั้งบรรษัทข้ามชาติ ตัวแสดงต่างๆเหล่านี้ล้วนมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายแทบทั้งสิ้น